แล้วข้อความคุยกันประ
ค่ะ
ประมาณไหนครับ?
เอ่อของของของเขาหนูไม่เห็นไม่เยอะเพราะว่าเขาเหมือนลบออกไปด้วยอะไรค่ะพิมพ์แล้วก็ลบพิมพ์แล้วก็ลบอะไรเงี้ยค่ะแต่จับใจความได้ประมาณที่อันนี้เป็นของแฟนนะคะที่มันยังหลงเหลืออยู่ว่าเอ่อโยมงอนอาตมาเหรอ
อืม อืม หือ
อ้าว
ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นไม่ต้องบวช
<laughs> เป็นงง
เออ จริง ๆ นะ ถ้าอย่างงั้นไม่ต้องบวช
Club Friday.
คนไม่มูฟออน
สายนี้คุณแพรว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรว
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง?
คนไม่ move on อันนี้เป็นฝ่ายแพรวหรือเป็นฝ่ายอีก อีก อีกฝั่งหนึ่งคะ
ฝ่ายฝ่ายแพรวค่ะ
ฝ่ายแพรว
ครับ
หนูกับแฟนเอ่อเรียนที่เดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เราเราก็คบกันปกติค่ะ
อืม
อะไรกันมาดีแต่ว่ามันจะมีช่วงที่แฟนเขาไปทหาร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาเขาได้ลาพักกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะซึ่งหนูตอนนั้นไม่รู้หนูก็โทรคุยกับเขาปกติคุยเสร็จก็วางสายเขาบอกว่าเขาจะเก็บโทรศัพท์แล้วก็นอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอตื่นเช้าเหมือนความคิดหนูมีเซนส์อะไรบางอย่างหนูก็เลยหนูมีไลน์เขาใน
อืม ค่ะ
iPad นะคะหนูเลยกดเข้าไปดู
ครับ อืม
ตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเห็นแชทที่เขาคุยกันในไลน์เนี่ยค่ะ
อืม
คุยกับใครครับ?
คุยกับแฟนเก่าเขาเขาแบบว่าทักไปว่าทำไมยังไม่นอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนั้นก็ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเพิ่งปลดบล็อกไลน์หรออะไรเงี้ยทำไมถึงปลดบล็อกเขาแฟนก็เลยตอบไปประมาณว่าคิดถึงมั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ
อืม ๆ
แล้วก็
ืม
พูดในเชิงที่ว่าให้ผู้หญิงคนเนี้ยไปส่งเขาที่บขสตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่เขาจะได้ขึ้นรถกลับไปที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยถามแฟนไปว่าทำไมถึงไปบอกเขาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาให้เหตุผลที่ว่าเออจะได้ไปส่งเขาง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดเหมือนประมาณว่า
อืม แค่หาคนไปส่ง อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่แบบพูดเหมือนรอบให้ให้เขาไปส่งให้ง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับอา
หนูก็เลยว่ามันมันไม่น่าใช่
เออ พอเขาไม่ยอมรับแล้วหนูยังไงต่อคะ?
หนูก็เลยถามว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
หนูบอกว่าอยากคบกันต่อไหมหรือยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาว่าเขาอยากคบกับหนูให้โอกาสเขาได้ไหมเหมือนเขาบอกเขาพูดว่าเขาคิดสั้นไปเองที่ไปพูดแบบนั้นก็ล่าสุดเดือนเมษาเนี่ยค่ะที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับ
ก็มันจะมีก่อนแฟนบวชอะค่ะเราเราทะเลาะกันแบบ ไม่ถึงกับรุนแรงมากอะค่ะทะเลาะกันแล้วก็เกิดความงอนอะไรกันขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมๆๆ
ซึ่งหนูก็รู้ว่าเออหนูอาจจะอันนี้ไปหน่อยหนูก็แบบเป็นคนขอโทษเขานะคะ
ครับ
ค่ะ
พอขอโทษเสร็จเขาก็แบบมีอาการแบบหงุดหงิดพอถึงงานบวชแฟนเสร็จปุ๊บหนูก็กลับมาทำงานต่อที่กรุงเทพ
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้เออเล่นหนูเล่น iPad ที่ของแฟนนะคะที่มีแบบรหัสเขาทุกอย่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้หนูเข้ามือถือตัวเองเพื่อที่หนูลง story ไว้อยู่แบบลง story เรื่อยเปื่อยอะค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เข้าไปดูว่าเออมีใครมาส่องมาดูบ้างแล้วทีนี้มันเป็นเอ่อบัญชีแฟนมาดู story หนูก็เอะใจว่าเอ้าเขาไม่เล่น story ไม่เล่น ไอ จี เลยทำไมถึงเข้ามาดูได้อะไรเงี้ย
อ้าว แล้วเขา
อืม
หนูก็เลย
บวชอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ
เขาบวชอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว บวชอยู่แล้วเข้าไอจี
บวชอยู่
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
อ้าว
ก็คือหนูไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อา
ค่ะ ๆ
หนูยังไม่รู้ว่าเขาคุยกันหนูก็เลยกดเข้าไปดูไอจีแฟนอะไรค่ะ
อืม อืม
ปัดปัดปัดไปตรงข้อความเห็นเขาคุยกัน
อื
หนูก็เลยจับได้ว่าเขาคุยกัน
ม อีกแล้ว
ก็คือไปคุยกับแฟนเก่าอีกแล้ว อืม
จะจับใจความได้ประมาณที่อันนี้เป็นของแฟนนะคะที่มันยังหลงเหลืออยู่ว่าเอ่อโยมงอนอาตมาเหรอ
หือ
อ้าว
ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นไม่ต้องบวช
เป็นง
เออ จริง ๆ นะ ถ้าอย่างงั้นไม่ต้องบวช
อืม
เออ
บวชแล้วก็ยังจะไปงอนง้ออยู่กับเอ่อ
เออ
อุบาสิกา อย่างเงี้ยเหรอ?
นะคะ
ใช่งอนงอนอาตมาเหรอเขาก็บอกว่าอาตมาบอกให้โยมรอหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะรอเขาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่แล้วก็
งี้น่าจะเอาข้อความไปให้เจ้าอาวาสดูเลยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ย
เออ
<chuckles>
เนาะ
ค่ะแล้วก็ทีนี้หนูก็มือไม้สั่นมันจุกข้างในไปหมดเลยอะค่ะว่า
ครับ
เขาถามถึงเรื่องอดีตกันเยอะมากแบบรูปรูปคู่รูปถ่ายอะไรที่ผู้หญิงฝั่งนั้นก็ยังเก็บไว้อยู่ค่ะ
ครับ
เออเขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบมีชมกันว่าผู้หญิงคนนั้นถ่ายรูปนั่นนี่นู่นมาให้แบบถ่ายหน้าตัวเองให้พระดูอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม โอ้โฮ
เออแบบว่าเออ
ศีลศีลเสมอกันมากเลยนะ นั่นน่ะ
อืม
จริง ๆ ค่ะ
ก็แบบว่า
แล้วสรุอืม
ถ่ายรูปแล้วผู้ผู้ชายก็บอกว่ากินอะไรทำไมน่ารักจังอะไรเงี้ยไปชมเขา
อืม เสร็จแล้ว
อะไรเงี้ยอันอันนี้ข้อความนี้น่าจะก่อนบวชค่ะน่าจะ
ครับ
อืม
อยู่อยู่ในวัดอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อา อือ ๆ ๆๆ
ก่อนบวช
ล ลหลังจากที่เราเห็นข้อความทั้งหมดนี้แล้ว
ค่ะ
เราไปถามแฟนเราไหมครับ คือหลังจากที่เขา
ถาม
หลัง หลังจากที่เขาบวชเสร็จแล้วถูกไหมที่ไปถาม?
ยังบวชอยู่ค่ะคือหนูหนูโทรไปถามตอนนั้นเลยว่าเออทำไมถึงไปพูด
อ้อ
อืม
แบบนั้นทำไมถึงกลับไปพูดกับคนนั้น
อา
ค่ะ
อีกอะไรเงี้ยค่ะ
อา ๆ แล้วยังไง แฟนที่เป็นพระตอบว่า
เขาก็บอกว่าคุยเฉย
สิ่งที่เขาทำดีๆกับหนู คือสิ่งปกติที่คนทั่วไปเขาทำกันค่ะแพรว
เออ มันควรต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
<chuckles> เวลารักกันก็ต้องดูแลใจใส่ใจเอาใจถูกไหมล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนรักดีๆเขาเขาไม่ทำคือเขาไม่นอกใจ
ๆค่ะ ค่ะ
ใช่ปะคะ ก็ขอให้หนูร้องไห้ได้น้อยลง เมื่อกี้คำหนึ่งที่เฟียสบอกก็ตรงนะคะ ที่สุดแล้วการ move on ได้คือ ยอมรับความจริงในปัจจุบันให้ได้แบบไม่ทุรนทุรายเท่าเดิม
ค่ะ
นะคะ หนูจะค่อยๆดีขึ้นด้วยเวลาค่ะ พี่เชื่อแบบนั้น
ค่ะ
นะคะนะ
ครับตอนนี้ไหวไหมเนี่ยแพรว เสียงยังดูแบบเศร้า ๆ อยู่เลยอะ
ค่ะ
มันก็มีแค่บางช่วงแค่นั้น
อ่า ก็ยังดี
ครับ
อืม พี่รู้สึกว่าเป็นบางช่วงก็ยังดี ไม่ใช่ตลอดเวลา
ครับ
และคนทั่วไปก็เป็นแบบนี้แหละแพรว
อืม
เหมือนจะคิดได้ สักพัก เฮียร้องไห้อีกแล้วอะ ทำยังไงดีฉันร้องไห้อีกแล้ว
เออ
และสักพักหนึ่ง <tsk> เนี่ย ตัดคนแย่ออกจากชีวิตแล้วชีวิตฉันดีจังเลย
อืม
วันรุ่งขึ้นกลับมาร้องไห้อีกแล้ว มันจะเป็นแบบนี้อีกพักหนึ่ง
อืม
นะคะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งหนูจะค่อยๆรับมือกับสิ่งนี้ได้ และรู้ว่า เออ ฉันไม่ต้องไปนั่งตามจับแล้วล่ะว่าเขาจะไปคุยกับใครอีก
อืม
เพราะจับเมื่อไหร่ก็เจอ
อืม เราจะได้ไม่ต้องวน loop กับเรื่องเสียใจแบบเดิม ๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะ
ค่ะ
มันทรมาน
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
นะครับ ดีใจที่ move on ได้นะครับแพรว วันนี้เข้มแข็งขึ้น
นะ
ขอบ
แล้วนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
คนไม่มูฟออน